หลายคนได้รับ เอส เอ็ม เอส ได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามแล้วนะครับ แล้วมันจะต้องใช้เงินวันแรกเมื่อไหร่ เดี๋ยวมาดูกัน และถ้าหากว่า สิบสี่ วันแรกคุณยังไม่ได้มีการใช้เงินคนละครึ่งนี้ จะโดนตัดสิทธิ์เงิน สามพัน หรือไม่ คลิปนี้ตอบชัดครับ ล่าสุดขอกราบสวัสดีนะครับ คุณกุลยาตันติเตมิตรนะครับ โฆษกกระทรวงการคลังนะครับ ท่านได้ออกมาบอกว่างวดแรกนะครับ ที่เราจะเริ่มใช้เงินคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยวันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ งวดแรกจะได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วงวดที่สองเนี่ยตุลาคมนะครับ หนึ่งตุลาคมจะได้อีกงวดหนึ่งก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย รวมสองงวดเป็น สามพัน แต่ในส่วนของการใช้เงินนะครับว่าในงวดแรกเนี่ยตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยาเนี่ยจะต้องใช้เงินให้ครบไหมถึงจะได้เงินงวดสอง เดี๋ยวสตางค์ขอไปตามต่อให้นะครับว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรเนาะเพราะว่างวดแรกเขาให้มา หนึ่งพันห้าร้อย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะใช้หมดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งส่วนคือในการลงทะเบียนคนละครึ่งเนี่ยในเฟสหนึ่งและเฟสสองอดีตที่ผ่านมาเนี่ยทางกระทรวงการคลังมีกฎว่าต้องใช้เงินภายใน สิบสี่ วันแรกก่อนครั้งหนึ่งไม่งั้นคุณจะโดนตัดสิทธิ์ แล้วก็จะมีการเปิดลงทะเบียนรอบเก็บตก แต่สำหรับครั้งนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณกระทรวงการคลังที่เข้าใจหัวอกคนเดือดร้อนนะครับว่าบางคนเนี่ยได้สิทธิ์มาแล้วแต่ยังไม่มีตังเติมเงินบางคนเนี่ยเติมเงินอีกทีเนี่ยสักประมาณสิงหาด้วยซ้ำแต่ได้สิทธิ์ประมาณกรกฎาคม กระทรวงการคลังบอกว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดแบบนี้เข้าใจพี่น้องชาวไทยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณใช้เงินช้าหลังจากวัน สิบสี่ วันแรกที่คุณได้รับสิทธิ์ ก็คือเลยวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นไปคุณเพิ่งมาใช้ก็ไม่โดนตัดสิทธิ์นั่นหมายความว่าถ้าใครได้รับ เอส เอ็ม เอส ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งแล้วก็คือได้เลยนะครับคุณจะใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมก็ได้นะครับหรือว่าถ้าคุณบอกว่าไม่มีเงินเติมอ่ะเงินเดือนจะออกอีกทีประมาณปลายเดือนกรกฎาคมน่าจะใช้ประมาณสิงหาคุณก็สามารถเริ่มใช้ครั้งแรกในเดือนสิงหาคมได้ไม่โดนตัดสิทธิ์นั่นเองครับและนี่ก็คือข่าวเพิ่มเติมที่นำมาบอกคุณผู้ชมนะครับว่าครั้งนี้จะไม่มีการกำหนดให้ใช้ สิบสี่ วันแรกแล้วดังนั้นคุณจะใช้เมื่อไหร่ก็สามารถใช้ได้บนแอปพลิเคชันเป๋าตังเพียงเติมเงินจากบัญชีธนาคารเข้ามาที่บัญชี gwallet การเติมขั้นต่ำนะครับคุณจะเติม สิบ บาท ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย สองร้อย หรือเติมไปเลย สามพัน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วแต่คุณเลยกระทรวงการคลังไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเติมหลักพันหลักร้อยขึ้นไปเอาเป็นว่ารัฐบาลเนี่ยให้คุณใช้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบมากสุดคุณก็เติมวันละหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้นะครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ครบวันต่อไปเติมสักห้าสิบบาทก็ได้ไม่ว่ากันครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะคำถามไหนที่คุณถามมาเดี๋ยวสตังค์เนี่ยจะรวบรวมคำถามไปหาคำตอบจากทางภาครัฐแล้วมาบอกคุณผ่านหน้าจอช่อง SATANG MEDIA ไม่อยากตกข่าวเรื่องการเงินของรัฐอย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA อยากรู้ข่าวก่อนใครอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอเฉพาะคนที่กดกระดิ่งเท่านั้นครับทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ